ดีใจหลายปะ
ขอบจ้าดีใจหลายลุงพลป้าแตนทีมงานเพิ่นมาอุดหนุนครัวแต้มติ๋มจ้า
ดีใจหลาย อืม
ขอบคุณค่ะ
ก็ติดตามเพิ่นอยู่แม่นบ่ครับ
ค่ะติดตามค่ะ
อืม
ติดตามทุกเวลาทุกนาทีจ้าจ้าเยี่ยมมากๆเลยขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวลุงลุงเพิ่นคุยธุระอยู่เดี๋ยวเพิ่นมาถ่ายรูปนำเนาะ
จ้าขอบคุณมากค่ะจ้า
ทางในเห็นบ่ทางในเห็นบ่ ทางในเห็นบ่ถ่าย
ค่ะทางในจ้า
นี่เดี๋ยวเป็นเกียรติมาก
เป็นเกียรติมากเลยจ้า จ้า
ดีใจมากนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
กับข้าวอร่อยครับอร่อยมาก
ค่ะขอบคุณจ้า
แล้วเขาเบิ้งในได้บ่เนี่ย
ได้เข้าไปไหมพี่
เดี๋ยวเบิ้งเห็นหมีเห็นหยัง
เอ้าข่อยยังบอกว่าโอ้ยแขกมันเต็มพอดีที่อ้ายมา
แมนแมนมันมันถือช่วงพอดี
กระสั่งข่อย เออกระสั่งข่อยสิเชิญเพิ่นเข้ามาข้างในนะ
นี่นะครับโอ้ข้างในสวยมากเย็นด้วยนะครับ เอฟ ซี เย็นฉ่ำเลยมาหันคนหลายเนาะก็เลยบ่ได้มานั่งเลยได้ไปนั่งอยู่พุ่นนะครับผม
โอกาสหน้าถ้าแม่นมาอีกให้โทรมาเด้อจ้ะ
โอ้ร้านสวยมาก
ให้โทรมา
เบอร์โทรเบอร์โทรนี่บ่
จ้าศูนย์แปดหนึ่ง
อ่า
ศูนย์ห้าเก้าแปดห้าสี่หนึ่ง
สมมติ เอฟซี อยากมากินข้าวเพิ่นมาเที่ยวอ่ะ
จ้า
โทรมาจองโต๊ะ
จ้าโทรมาจองโต๊ะได้เลยค่ะโทรมาก่อนถึงจะจัดโต๊ะอะไรให้จ้า
ครับผม
จ้าขอบคุณมาก
บอกแจ้งจำนวนจำนวนคนอะไรเนาะ
จ้า ใช่ใช่
โอ้จัดร้านสวยมากมีบาร์ด้วยนะครับข้างใน
จ้า
ผู้ใดมักแก่มักหยังก็มีครับผมนะ
เกีย
<laughs> แนวแก้หลายนะครับผม
เกียอะไร
ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นกรอบรูป
หลังคาก็เปิดได้นะ
ฮะ
หลังคาตัวนั้นเปิดได้นะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อเห็นตัวเลื่อนอยู่
จ้าเลื่อนนะ
อ๋อเป็น outdoor ก็ได้นะ
จ้านี่ตัวตัวนี้ก็เลื่อนได้
อืมโอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดี
โชว์หน่อยเต้ยโชว์ตรงนี้หน่อย
ทำดีมากครับ
หลังคาตัวนี้ก็ได้นี่ตอนเย็นๆแขกมาเยอะอันยังไง
อืม ชั้นสองป่ะเนี่ย
บ่ค่ะบ่เป็นสั้นสอง
อ๋อทาง
สั้นนั่นให้คนงานแต่ค่ะ
อันบอเพิ่นเปิด
เออเปิดไว้เลยเต้ย
เปิดโซ่เลยป่ะเนี่ยเอาเพิ่นเลื่อนได้นะครับเนี่ย
เพราะว่ามันค่ำแล้ว
ไม่ยังยังเอาไว้ก่อนแดดแดดมันส่อง
ตัวนั้นมันร้อนอยู่
<laughs>
แดดมันส่อง
แล้วผมขอนั่งเล่นในห้องแอร์กันนะ
ไปตามสบายพี่
นี่ฮะบรรยากาศนะครับผมโอ้บรรยากาศดีอ่ะเราเรานั่งอยู่เคาน์เตอร์บาร์ดีกว่า เอฟ ซี นี่นะเคาน์เตอร์บาร์สวยสุดที่ร้านแต้มติ๋มนะครับร้านแต้มติ๋มที่วานอนนิวาสนะครับจังหวัดสกลนครนะครับสกลนครก็จัดร้านสวยนะครับจัดร้านสวยเนี่ยมีบาร์มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับเซอร์ไพรส์มากก็เดี๋ยวเจ้าของร้านนะครับเดี๋ยวเจ้าของร้านขอถ่ายรูปนะครับขอถ่ายรูปกับลุงนะครับก็เดี๋ยวลุงคุยธุระอยู่นะครับคุยธุระอยู่เดี๋ยวก็จะมาได้ถ่ายแน่นอนนะครับเย็นสบายนะวันนี้ในห้องแอร์นะครับมีแอร์มีแอร์สองตัว เครื่องเสียงโอ้อย่างดีนะครับ มาเชลนะครับมาเชลดังดีมาก ส่วนด้านนอกนะครับด้านนอกก็จะร้าน ร้านเปิดเก้าโมงเช้านะครับร้านเปิดเก้าโมงเช้าเนี่ย จนถึงสามทุ่มนะครับเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่ม นี่ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศสดๆเรียวๆนะครับที่ครัวแต้มติ๋มนะครับหลังจากที่พวกเราทานข้าว กันเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในระหว่างรอลุงกับป้านะครับ คุยงานอยู่นะครับคุยงานกับพี่นาทีอยู่นะครับ ก็ขอคุยส่วนตัวนะครับลุงป้าขอคุยส่วนตัว ก็เลยมาเก็บบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี นะครับก่อนที่เราจะเดินทางกลับ กุดเรือคำนะครับกุดเรือคำ หรือว่า โคกหนองนานะครับแต่เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เอฟ ซี ว่า ลุงจะแวะไอ้ลำวงหรือไม่นะครับลุงจะแวะลำวงหรือไม่หรือไม่แวะนะครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศนะดูบรรยากาศ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วป่ะ มาแล้ว
ได้ไปบอก
ป้าครับ ป้า เพิ่นว่าถ่ายทางในมานะ มันอยากถ่ายรูปนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเจ้าของร้านขอถ่ายรูปนะครับผม นี่นะฝรั่งจวดแล้วนะครับผมจวดแล้ว นี่ครับอัปเดตล่าสุดนะครับที่ ร้านแต้มติ๋มนะครับร้านแต้มติ๋ม มาแล้วป้าแตนมาแล้ว
ป้าแตนเข้ามาเลยจ้า
เย็นเจี๊ยบเลย
ป้าแตนไม่โทรมาจองถ้างั้นก็จัด
ปิด
อืม
ปิด
อืม
เอินเอินพวกเต๋อมั้ง
อืม
อ่านี่ครับ
จ้าจ้า เอามุมไหน
ตรงนี้น่าจะชอบมุมนี้นะครับดูแล้ว
เอามุมนี้เหรอ
อุ้ย ป้าแต่งอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เอามุมนี้หนูมานี่ ถ่าย
อ่าเอามุมบาร์เนาะ มุมบาร์มุมบาร์
อยู่เอาลูกไปลูก
ป้าแตนมัน
โอ้สิเห็นหลายอย่างเนาะ
เดี๋ยวลูก
โซเนาะ
ลูกเดี๋ยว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 ใจเย็น
บาร์สวยบาร์สวยมาก
ยืนเลย
อันนี้ดูดูร้านแล้วเนี่ยนะคุณจะอร่อยอาหารเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอวบๆนั่นเลย
นี่ครับเอฟซีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ้ามาโทรบอกให้น้องแอร์
จ้า
สวยมากครับ
เฮ้ยนี่รองเท้าทายไงลูก
กล้อง กล้องนี้ฮะ
อ่ะเดี๋ยวลงดูกล้องเลยลุง
หลงหลงหลง เฮ้ยมันก็มีรองเท้านะลูกซื้อมา ฮะมาทาไรเงา มาทาไรเงา
คนนี้เข้าไหมเข้าไหม
ดูนะดูดูหุ่นแต่ละคนนะก็ดูอาหารอร่อย
จ้า จ้าขอบคุณค่ะลุงพลสวัสดีจ้า
นี่น่ารักมากนะเจ้าของร้านนะครับผม
เอ๊ะไม่ได้บาท
อ่า
เตยมา
เซลฟี่เซลฟี่นี่เซลฟี่ด้วย มือสั่น
มือสั่นตื่นเต้นบอก
ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้โหเจอลุงพล
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ใส่ฟิลเตอร์ลุงหน้าขาวเลย
ไอเตยว่าป้าแตนยังสวยลุงพลยังหล่อกันวะ
นะ
ลุงพลยังหล่อป้าแตนยังสวยเลยคนวะ
เออ
เอออ่าอ่าอ่าถ่ายก่อนเตย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาเอาเอา
มีกล้องตัดด้วย
กล้องสวยมากเลย เอฟ ซี iPad นะฮะ
ลุงพลต้องโทรมาหาหนูก่อนมันสิจังสิได้จัดห้องนี้ไว้
ครับ
จากเพื่อน
เอาเอาน้ำบัตรให้ค่อยนะเอาน้ำบัตรให้ค่อยนะ
ได้
น้ำบัตรน้ำบัตรลั่น อ่านั่นมีน้ำบัตรอยู่ลุง
นี่ครับ
ง่ายดีง่ายดี
เดี๋ยวหนูแม่แม่ นี่ร้านอะไรบอกร้านอะไร
จ้าบัวบ้านจ้า
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่อำเภอวานอนค่ะ
ใครจะมาใครจะมามายังไงแม่
ใครจะมามาเลยค่ะโทรหาก่อนก็ได้ค่ะ
เบอร์อะไรแม่เบอร์อะไร
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าเก้าแปดห้าสี่หนึ่งจ้า
กับข้าวอร่อยและถูกมาก
จ้าขอบคุณมาก
นี่ครับกับข้าวอร่อย
จ้า
ครับเมเมนูแนะนำคือเมนูอะไร
ยำหัวปลีค่ะ
ยำหัวปีเด็ดครับแต่ผมไม่กินผัก
จ้า
เราจะบอกว่าพี่ทีกินยำหัวปลีตลอดเลย
ไม่กินครับผมไม่กินผักขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ เดินทางกันต่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม